สวัสดีทีมแม่ทุกคนเรามาอัปเดตข่าวกันต่อนะคะ เรื่องนี้แฟนๆต่างก็จับตามองไม่หยุดไม่พักกันสักที เนื่องในน้องลิซ่านี้นะคะ เตรียมที่จะ comeback ปล่อยอัลบั้มชุดที่ 2 ของลิซ่าที่นอกวงการ K-POP เกาหลีใต้ค่ะ หลังจากที่ในปี 2021 น้องลิซ่าได้ปล่อยอัลบั้มแรกที่มีชื่อว่า Lalisa นะคะ ที่อยู่กับค่าย YG Entertainment มีเพลง Lalisa และเพลง Money ที่สร้างสถิติแบบนับไม่ถ้วนเชิดหน้าชูตาให้กับวงการ K-POP เกาหลีใต้ที่ไม่เคยมีมาก่อนค่ะ ครั้งนี้ 2024 น้องลิซ่าได้จับมือกับค่ายดังอเมริกา RCA Records แน่นอนว่าจับมือกันนะคะ สื่อเกาหลีใต้ก็ขยันมาตีข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ พาดหัวในฉบับของตนเองที่เยอะมากๆ ก็บอกว่าลิซ่าแบล็คพิงค์เตรียมที่จะปล่อยอัลบั้มชุดที่ 2 Rockstar นะคะ ซึ่งแฟนๆ ต่างก็คาดการณ์ว่าลิซ่าจะปล่อยเป็นเพลงภาษาอังกฤษนะคะ เพราะโปรดิวเซอร์ไม่ได้อยู่ในวงการ K-POP เกาหลีใต้ โปรดิวเซอร์นะคะ อยู่กับค่าย RCA Records ค่ะ ที่แต่งเพลงที่มีชื่อเสียงระดับโลกมากมาย รวมไปถึงกับการโปรโมทรายการวิทยุที่สหรัฐอเมริกา แฟนๆ ต่างก็ชี้ตรงกันว่า รายการวิทยุของลิซ่าต้องแน่นนะคะ ต้องออกรายการฉ่ำหนักมาก โปรโมทหนักมากในแถบอเมริกา เพราะค่าย RCA Records นะคะ อยู่ที่สหรัฐอเมริกา ลิซ่าก็คือหนึ่งในศิลปินในนั้นนะคะ คงจะออกทัวร์ฉ่ำหนักมาก ทั้งนี้ลิซ่ายังได้ออกข่าวทีวีเกาหลีใต้ค่ะ ก็มีนักข่าวมารายงานข่าวว่าลิซ่าแบล็คพิงค์เตรียมที่จะปล่อยอัลบั้มชุดที่ 2 ในการรายงานของ YTN NEWS Korea นะคะ ก็บอกว่าลิซ่าแบล็คพิงค์เตรียมเปิดตัวเพลงใหม่ Rockstar ในวันที่ 28 มิถุนายนนะคะ เวลาเกาหลีใต้คือ 9 โมงเช้า เวลาสหรัฐอเมริกาคือตรงกับวันที่ 27 มิถุนายน 2 ทุ่ม เวลาไทยคือวันศุกร์ที่ 28 มิถุนายน 7 โมงเช้านั่นเองละค่ะ ปัจจุบันนี้สื่อเกาหลีใต้ก็มีการมาออกตีข่าวอวยชัดถึงลิซ่ากับความจริงยอมรับว่าลิซ่าห่างไกลจากวงการ K-POP กันไปแล้วที่จริง ยอมรับต่อว่าลิซ่าคือซุปเปอร์สตาร์ดังระดับโลกของแท้แน่นอนนั่นเองละค่ะ ปัจจุบันนะคะในวันนี้แฮชแท็กที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่ายังพุ่งขึ้นหนึ่งเทรนด์ไทยไม่หยุดกันเลยทีเดียวนะคะ นับตั้งแต่วันปล่อยเปิดตัวนั่นเองนะคะเช่นเคยทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ